ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับเด็กๆที่จะขึ้นต่ออายะห์อัลกุรอานนะคะ ถ้าหากว่าได้ยินเสียงคุณครูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของบริเวณงานนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ มารวมตัวกันหน้าห้องอนุบาลสามในเวลานี้ค่ะ ขออนุญาตประกาศอีกครั้งนะคะ เด็กๆที่ขึ้นต่ออายะห์อัลกุรอานนะคะ ถ้าหากเด็กๆนะคะ อยู่ในบริเวณงานตอนนี้นะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ มารวมตัว
ค่ะ อัลฮัมดุลิลละห์นะคะที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้อากาศกำลังดีเลยค่ะครูมุไม่ร้อนมากมีลมอ่อนๆ ขอให้อากาศดีแบบนี้ตลอดทั้งงานนะคะอินชาอัลลอฮ์ครูมุคะโรงเรียนอนุบาลบ้านสวนหมากของเราเปิดมาหกปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะครูยุมนาในปีนี้นะคะ ก็เข้าปีที่หกของโรงเรียนของเราแล้วนะคะ โรงเรียนของเรานะคะก่อตั้งมาโดยยายดาโรฮิมาฮุลลอและกีอ้วนสุจริตนะคะ ซึ่งทั้งสองท่านนะคะมีจุดประสงค์เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เด็กเยาวชนมุสลิม ให้มีความรู้ความสามารถทั้งด้านศาสนาสามัญและการดำเนินชีวิตตามวิถีอิสลามของครูยุมนา
อัลฮัมดุลิลละห์นะคะ ตอนนี้โรงเรียนของเรามีทั้งระดับชั้นอนุบาลแล้วก็ระดับชั้นประถมนะคะ ในระดับชั้นประถมตอนนี้โรงเรียนของเราก็เปิดมาถึงในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้วค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็มีนักเรียนประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าคนแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ยาซากุมุลลอฮุคอยรอนนะคะ ผู้ปกครองที่ให้ความไว้วางใจในโรงเรียนของเรานะคะ เอ คุณครูยุมนาคะ ระหว่างที่เรากำลังพูดไปนะคะ ครูมุแอบสังเกตเห็นค่ะ ด้านหน้าของคุณครูนะคะ ของครูมุแล้วก็ด้านข้างๆนะคะ เขากำลังทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้นะคะ แม่ค้าพ่อค้านะคะกำลังเตรียมอาหารที่จะขายในงานของเราค่ะ อย่างไงเออก็เออคุณครูขออนุญาตแนะนำร้านค้าเลยละกันนะคะร้านค้าที่มีในงานของเราในปีนี้นะคะ จะมีอยู่ สามสิบสอง ร้านด้วยกันค่ะ ร้านที่หนึ่งนะคะ ร้านข้าวเนื้อแดง สนับสนุนโดยคุณโตเมียดร้านข้าวซอยไก่ สนับสนุนโดยผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลบ้านสวนหมาก ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสนับสนุนโดยครอบครัวนีระไพจิตร ร้านกระเพาะปลาสนับสนุนโดยร้านชิมก่อนเติม ร้านต้มแซ่บแหลง